ให้ผู้บริหารแนะนำตัวชื่อแบรนด์ผลิตภัณฑ์แบรนด์
อาครับผมก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับเบื้องต้นก็อ่าแบรนด์นี้คือแบรนด์ JAYJUN เนาะเป็นแบรนด์มาสก์ชื่อดังจากประเทศเกาหลีนะครับผมอ่า launching ตัวแรกตอนปีประมาณสอง สองพันสิบห้าเนาะซึ่งอ่ามาสก์เราเนี่ยคือแบรนด์เราจะเด่นเรื่องมาสก์มากมาสก์อึมาสก์มามาสก์ทั่วๆไปแล้วจะเป็นแค่แผ่นมาสก์ step เดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนของเราเนี่ยจะเป็นถึงสาม step คือสูตรแต่ละสูตรจะถูกคิดมาแล้วจะมีในเรื่องของอ่าเป็น cleansing foam แล้วก็เป็น essence แล้วก็เป็นมาสก์อยู่ในซองเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะใช้แล้วครบจบในซองเดียวพกพาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วการเอ่อเปิดวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยเอ่อตัดสินใจยังไงคะที่เลือกคุณอัพ
อ
จริง
ืม
มองเห็นอะไรใน
จริง จริงจริงจริงๆมองคุณอัพว่าเหมาะกับทั้งสามสูตรที่เราจะนำเข้าแล้วก็เห็นว่าอัพเนี่ยสามารถเป็นได้หลายลุคแล้วก็เหมาะกับมาร์กในแต่ละสูตรของเรานะคะก็เลยตัดสินใจเลือกอัพคุณอัพคุณอัพมาเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะก็ไม่ผิดหวังเลยดีใจค่ะที่ที่ที่ได้ได้คุณอัพมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
เอ่อน้องอัพรู้สึกยังไงบ้างคะตอนได้รับการติดต่อ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆครับผมด้วยความที่โอเคเราโอเคเราอาจจะแบบว่ามีมีเข้าใจเรื่องมาสบ้างแต่ว่าพอได้มาเจอเจจุนเนี่ยมันก็เป็นมันมันเปิดมันเปิดโลกใหม่ของการมาสหน้าผมจริงๆคือมันอย่างที่พี่ตาพูดไปคือครบจบจริงๆนะหนึ่งหนึ่งซองในหนึ่งซองก็มีสาม step ให้เราได้ทำแล้วก็ง่ายต่อการพกพาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองเนาะทุกคนสามารถผิว glow ใสสวยได้นะครับผมเหมือนเหมือนกับสโลแกนนะครับผม responsible for beauty ครับผม
นอกจากผลิตภัณฑ์แล้วเอ่อทางแบรนด์ยังมีอะไรต่อจากนี้ไหมคะ
อ่า
จริง จริงๆทาง JAYJUN Cosmetic เนี่ยจะมีไลน์เครื่องสำอางหลายไลน์มากทั้งเป็นแบบ skincare แล้วก็มาร์กนะคะแต่ด้วยแต่ที่เรานำเข้ามาก่อนเนี่ยเพราะว่าเจจุนเด่นเรื่องนี้มากๆแล้วก็เขามีโรงงานเป็นของตัวเองผลิตด้วยตัวเองก็จะได้มาตรฐานที่สุดนะคะแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวคนไทยด้วยส่วน skincare เนี่ยเรามองไว้ว่าใน step ต่อไปก็จะมีไลน์ skincare เพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วสำหรับกระแสตอบรับวันนี้มีเอ่อแฟนคลับแล้วก็ให้การตอบรับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณชาวไมโยของอัพนะคะที่ support เจจุนแล้วก็ support ของน้องอัพด้วยมาวันนี้ก็คือบรรยากาศอบอุ่นดีค่ะ
แล้วเราเราจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มต่อจากนี้ไหมคะ
มีแน่นอนค่ะแต่ว่าอุบไว้ก่อน
ขอเอาไปก่อน
แต่อุบไว้ก่อนแต่ว่ามีแน่นอน ใช่
ก็คือเดี๋ยวจะได้ร่วมงานกับคุณอัพอีกยาวๆเลย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวรบกวนฝากช่องทางแล้วก็การติดตามแล้วก็การช่องทางจำหน่าย
ได้ค่ะก็คือทางตอนนี้จะมี Instagram นะคะ Facebook แล้วก็เอ่อ Twitter ที่จะเป็น JAYJUN Cosmetic Thailand ก็สามารถติดตามข่าวสารหรืออีเวนต์ถัดๆไปที่ JAYJUNXUpPoompat ในอีเวนต์ต่อไปได้ในเอ่อโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะส่วนช่องทางจำหน่ายเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น EVEANDBOY ทุกสาขาเลยที่ที่ในประเทศไทยแล้วก็ Lazada ค่ะที่เป็น LazMall แล้วก็ในอนาคตตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือมี Shopee กับ TikTok Shop ก็จะมีในเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ